โคราชก็จะเป็นเมืองที่มีสาวๆ มีหนุ่มๆ ที่น่ารักนะฮะเขาก็จะมาให้กำลังใจเราแบบนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะตอนตอนกลางวันใช่ตอนเช้านะฮะ
ครับ
เราได้มีโอกาสมาอ่าเขาเรียกว่า
ทำบุญ
ช่วยเหลือ
เชิญชวนให้ทุกคนนะครับนำของที่มีเนี่ยนะฮะมาบริจาคให้กับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะ
เชิญชวน
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะฝากอีกทีนึง
ครับ
สำหรับใครก็ตามไม่ว่าจะฟังอยู่ที่นี่นะฮะหรือฟังอยู่ที่ต่างประเทศเฮ้ยไม่ใช่สินะฮะ
เฮ้ย
ฟังได้ฟังได้
ได้ได้
ฟังอยู่ที่ทั่วประเทศ
ได้
ได้
ด้วย
ได้ค่ะ
ได้ได้
อ่ะได้เหรอ
ออนไลน์
พี่รุธ
โอ้
ออนไลน์
เราก็เฮ้ยเรา
ทั่วโลกทั่วโลก
ยสุดยอด worldwide มาก
ก็ตกใจตามทำไม
นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าช่วยได้นะครับก็นำมาช่วยกันนะเพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะ
ครับผม
ครับผมมาที่กวางบ้างนะครับ
นะ
ค่ะกวางก็รู้สึกดีมากค่ะ ที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็ยังมาสนุกร่วมกันกับชาวโคราชด้วยค่ะ
เคยมาโคราชไหมครับ
ก็เคยมาครั้งหนึ่งค่ะ
อ่า
และนี่ครั้งที่สองแล้ว อยากมาอีกเรื่อยๆ
อ๋อ
ให้มาไหม อ่าโอเค
นะครับ
โอเค นะฮะเอาพูดถึงเรื่องทำบุญนิดนึงละกันครับน้องกวางน้องกวางครับพูดถึงเรื่องทำบุญนิดนึงละกันเมื่อเช้าเราได้ไปร่วมทำบุญบริจาคเงินแล้วก็สิ่งของอยากให้เชิญชวนนิด
อ่ะทำบุญทำบุญ
ใช่ค่ะ
นึง
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆที่อยู่ไม่ว่าจะโคราชหรือจังหวัดไหนๆนะคะ
ครับ
สามารถช่วยกันบริจาคได้
ครับ ครับ
เอามาช่วยคนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ช่วยกันเยอะๆค่ะเล็กๆน้อยๆก็ได้เยอะแน่นอนค่ะ
ครับ
ครับผมนะฮะก็มีหลายช่องทางนะที่จะบริจาคกันได้
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับและอีกหนึ่งสาวของเราน้องแอปเปิลนั่นเองนะครับวัน
ผม
ค่ะ
นี้รู้สึกยังไงบ้างมา SEED กับเรา
อันนี้ครั้งแรกเลยป่ะครับที่มากับ
ครับ
SEED เรา
มากับ SEED ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกนะ
ใช่ แต่ปกติก็เป็นแฟนเพลงของคลื่น SEED อยู่แล้วค่ะ ใช่
อ๋อนะครับ
ชอบใครอะแอปเปิลในดีเจอะ
ครับผม
แม้เยอะ
โอ้ย
เท่านี้
แหมพี่รู้นะ อยู่ข้างๆพี่แน่เลย
อุ้ยต้องบอกว่า ดีเจซีนี่เขาหล่อที่สุดในโลกเลยรู้เปล่า
โอ้
นะฮะเอ๊ะ
อ่าดีเจ SEED หล่อหลายคนค่ะ
ทำไมล่ะ
บ้าเหรอ
ใช
ใช่เยอะเยอะ
่
นะฮะ
ครับ
ค่ะวัน
แต่ที่แต่ที่แน่ๆพี่อยากเป็นแฟนกับแอปเปิลมากเลยฮะ
เฮ้ย
โอ้ยไม่แฟนแฟนอย่างเดียวหรือว่าแฟนคลับ
แฟนพี่แฟนคลับเป็นแฟน
อ๋
แฟน
คลับเป็นแฟน
อ
คลับนะครับอ่ะ
คลับ เป็นแฟนคลับอ่ะเอาพูดนิดหนึ่งฮะครับผม
ความรู้สึกนิดนึง
ครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ
นะครับ
แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆนะคะที่ได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเวทีของ
ครับ
SEED SHOW นะคะแล้วแถมยังได้ทำบุญช่วยเหลือคนไทยด้วยการผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็น้ำใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ อยากให้ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะ
ครับผมนะครับอ่ะทั้งสองสาวหนึ่งหนุ่มตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างครับ
ครับผมโอ้โห
เอาผมเป็นคนแรกอีกแล้วเหรอ
ครับ
ครับครับ
เอาน้องก่อนแล้วกันนะน้องกวางครับน้องกวางฮะ
เราเรา
ค่ะกวางกับ Apple นะคะ ก็มีอัลบั้ม The Star เจ็ด ค่ะ วางแผงแล้วด้วย
ใช่ วางแผงแล้ว
แล้วสามารถดาวน์โหลดเพลงของเราได้ด้วยนะ
อย่างถูกกฎหมายด้วยนะคะ
ใช่ได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
มาเป็นดูโออีกแล้ว
เขาเป็นคือเขาต้องแบบพร้อมกันมากนะ
นี่นี่ตอน คือตอนที่เราสัมภาษณ์วิทยุก็เป็นอย่างนี้
สัมภาษณ์
แม่น
ใช่
ใช่ค่ะ
มากค่ะแม่นสุด
เป๊ะมากคือเหมือนแบบในใจนับหนึ่งสองสามอยู่แล้วนะ
พูดจนแทบละเมอ
เออ
นะครับของรุจนี่ต้องบอกว่าสุดยอดกว่าเยอะนะครับสุดยอดกว่าตรงไหนรู้ไหมฮะ
ครับ ยังไงฮะ
ละคร
อ๋อมีละคร
ละครเวทีเดินแบบ
ครับ เดินแบบ
โอ้โห
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ้ ย
พูดทำไมเนี่ย
อุตส่าห์ตกใจ
พูดไปอย่างนั้นแหละนะฮะ
ครับ
ของเรานะครับก็มีอัลบั้มนะฮะโรแมนติกรุทนะครับตอนนี้ตอนก็วางแผงไปแล้วแหละนะฮะวางแผงใกล้ๆกันกับของน้องๆนะครับก็
แล้วมีอะไรให้เราติดตามฮะ ครับ ครับ
ถ้าใครที่หาไม่เจอนะครับก็อย่าลืมไปเปิดดูนะครับอาจจะต้องเดินหานิดนึงนะครับเพราะว่าเราอาจจะไปวางไว้ในหมวด K-pop นะ
เคป๊อป
เคป๊อป
เกาหลีเกาหลี
เออเออเรา
ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็ยังไงนะฝากแล้วกันนะครับแล้วก็ซิงเกิลใหม่ตะกี้ที่เพิ่งร้องไปนะครับเพลงที่ชื่อว่าคำไหนนะครับผม
ครับ
มีดอกจันเหมือนสาวๆเขาไหมฮะ
ครับ
โอ้เรามีสุดยอดกว่านั้น
เฮ้ย
อ่ะ
เรามีต้องบอกว่าดอกจันหนึ่งสองสามที่ทำให้จำได้ง่ายขึ้น
โอ้โห
ครับ
เฮ้ย
อ่ะ
ของน้องอะไรนะ
ดอกจันหนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า
สองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
ต้องพูดพร้อมกันด้วยจริงๆด้วย
อันนี้เบเบนะฮะของเรานี่จำง่าย
ครับ จำไงฮะ
ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงไข่ราคาแพง
ครับ ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามไข่ไข่สองไข่ครับ
ไข่ไข่สองไข่
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองศูนย์ไง
อ๋อ
อ๋
ไข่ไข่
โง่
อ่าโอเค
สองไข่
อ
คือรวมทั้งหมดมีไข่สี่ลูก
มีสาม
มีไข่
เอาต้องคิดเลยทีเดียว
ไข่ไข่สองไข่สี่
ไข่ไข่สองไข่
ไข่ไข่สองอ๋อไข่ไข่
ไข่ไข่สองไข่ สามใบ
สามไข่
ครับพอดีพอดี
ผมไม่นับเป็นสองไข่อันหลังไง
แล้วจะมาแล้วจะมาคำนวณเรื่องไข่อะไรกันบนเวทีโอ้ยังไงเนี่ย
ฝากด้วยละกันนะครับผมจำง่ายๆจำง่ายๆนะฮะ
นะฮะ เอ้าสุภรสสุภรสที่ถือป้ายอยู่โหลดเพลงหรือยัง โหลดเพลงหรือยัง กรีดอย่างเดียวกรีดเป็นอย่างเดียว
สำหรับใครนะครับที่โหลดไปแล้วนะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์สองศูนย์นะครับ
ครับ
ถ้าโหลดไปแล้วเนี่ยโหลดใหม่ได้นะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามไข่ไข่สองไข่
ไข่ไข่สองไข่
ใช่
ไข่ไข่สอง
อ๋อมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
นะครับเราจะ เราจะคำนวณไหมว่ามีกี่ใบไม่ต้องคำนวณแล้ว
จำง่ายดิ ไม่ต้องคำนวณแล้ว
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆดีกว่าครับผม
ครับผม
ติดตามได้ทางไหนบ้าง
ก
ครับ
นะครับในเร็วๆนี้จะมีอะไร
็ พวกเรานะครับก็ติดตามกันได้นะครับทางเว็บไซต์ของทาง
ครับ
Exact แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับเอ้ยไม่ใช่สิ ดับเบิลยู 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 ดอท
Remember
ที member
จี เอ็ม เอ็ม ดอทคอม
ครับ
นะฮะแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง X Channel นะครับที่
ครับ
มีเรื่องราวแล้วก็มี เอ็ม วี ของพวกเราด้วย
ครับ
ใช่แล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะจ๊ะ
ติดตามฟังเพลงได้ที่
โอ้เยอะมาก SEED ไง
อ่า
เอ
เอ
อ่า
อ
เออ
ใช่
อ
ให้มันได้อย่างนี้สิ
คือจริงๆเนี่ยอันนี้เอาไว้พูดสุดท้ายนะฮะเพราะว่าอะไรรู้
เออพูดสุดท้าย
อ่า
ไหมฮะเพราะว่าไม่ว่าเราคิดคิดอะไรไม่ออกนะสุดท้ายต้องกลับมาที่นี่เพราะที่นี่คือสุดยอดแล้ว
โอ้โห
โอ้
เออจริงๆ
ต่อไป
สุดยอด
SEED อะไรนะ
นี้
เก้าสิบเจ็ดจุด
ห้า
ninety-seven point five เอฟเอ็ม
โอ้ นี่
โอ้โห
เนี่ย
มีซาวต่อท้ายให้ด้วย
ตัวจริงตัวจริง
น่ารักอ่ะ
อ่ะสองสาวฝากผลงานนิดนึง
ครับ
น่ารักอ่ะ
ค่ะก็อย่า
เดี๋ยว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 มันเขินแล้วเนี่ย
อย่า
มันอายแล้วเนี่ยเออนะฮะอ่ะครับฝากนิดนึงแล้วกันสาว
ค่ะก็อย่าอย่าลืมเนาะขอเพลงเราเยอะๆเพราะว่า
ใช
ๆครั่บ
มีดีเจหล่อๆแล้วก็ใจดีอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม ฮะ
ทำไมเดี๋ยวถ้า
แสดงว่าเห็นด้วยกรีดอย่างนี้
โทษนะครับ
ครับผม ครับ
วันหลังเพิ่มดีเจซีเป็นผู้หญิงบ้างนะฮะ
อ๋อ
จะได้เปิดเพลงรุดเพิ่มขึ้น
Seed Lady Seed Lady
อ๋อ
ไม่เพิ่มอีกเยอะๆ
มี
เฮ้ย
เลยอ่ะ
เพิ่มอีกเยอะ
โอ้ย
เออเออเยอะ
พี่ดอสแฟนตัวจริงอ่ะรู้หมดทั้งกันทั้ง SEED Lady อ่ะ
อ่า
เออ
อ่า
บอกแล้วแฟนตัวจริง
อ่า
ๆสุดยอด ไม่เราอยากได้เยอะๆไง
สุดยอด
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ๆครับ
เยอะๆจะได้เปิดเพลงผู้ชายเยอะๆหน่อยเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวดี
ครับผม
อ๋อ
เจก็จะมาลวนลามน้องๆแบบนี้นะฮะ
เออใช่เผื่อเราจะได้
นี่ผมผมลวนลามตอน
เผื่อเราจะได้ไปลวนลามดีเจผู้หญิงบ้าง
เออ
เฮ้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ตาย
แลกกันแลกกัน
เออเออเออนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะอ่ะสำหรับน้องเปิ้ลยังไม่ได้ฝากเลยฝากนิดนึงฝากนิดนึง
ครับ ยังยังยัง
ค่ะก็เหมือนกันนะคะ อยากฝากขอเพลงทางคลื่น SEED กันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของพวกเรา The Star เจ็ด หรือว่ารุ่นพี่ The Star นะคะ หรือว่าใน จี เอ็ม เอ็ม Grammy อย่างนี้ก็ขอกันมาเยอะๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะมีนิยามที่คิวอยากใช้บอกกับน้องแอปเปิลว่า
ครับผมอ่ะ น่ารักอ่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับรุ่นกวาง Apple The Star
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดึงให้
ขอบคุณครับ
คุณรุดดึงให้ด้วย
นะฮะขอบคุณด้วยนี่ อาร์ เจ ซี ด้วยนะฮะวันนี้มาจากกรุงเทพเลยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับโหมาจากกรุงเทพ ยังจะรีบไปบ่ายทำไม
บ๊ายบายเขาบ๊ายบายเขาทักทายทักทายนะฮะ
ครับหมดยังหมดยัง
เอา หมดหรือยังครับผม เหลือวงอะไรฮะ ร้องเพลงเขาได้ไหมครับ ร้องว่ายังไงครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเพลงอะไรขาหมี
โอเค ขาหมู
<laughs>
แน่นอนฮะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่ มันกับเราทุกที่ไปทุกที่ก็สนุกทุกที่มีผลงานให้เราได้ติดตามกันได้สนุกกันนะฮะ
ใช่ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเราเยอะมากจริงนะครับ
ถูกครับผม วันนี้
สวัสดีครับ
เราคงจะต้องฝากให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาที่ส่งความสุขนะฮะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงให้พี่รัฐหน่อยครับผม
โอ้โห
ขอเสียงให้คุณจำหน่อยครับผม มือกลองของเราฮะคุณตรงครับผม
โอ้โห
และขาดอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะเดี๋ยวเราจะให้
ครับ เดี๋ยวเจอแน่นอน
เจอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะ งั้นตอนนี้ขอเสียงดังๆนะครับให้กับพวกเขานะครับแชทชื่อกันแล้วผม
ถ้าถูกกันแล้ว
One, two, and one, two, three, four.
One, two, no, one, two, three, four.
One, two, and one, two, three, four.
Sound check, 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 up.
One, two, and one, two, three, four.
One, two, one, two, three, four.
One, two, and one, two, three, four.
Sound check, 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 up.
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อนติดเกาะร้างมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมจ๊ะ คืนนี้เธอไม่มีใครหากสลายกลัวจะกลายเป็นวันไหนแสง ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคือเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟัง ความรักสลายชอบยังไงยิ่งเปิดเพลงสั่งยิ่งสั่งยิ่งตอกย้ำดวงใจจะทุกข์จะคมหรือจะสมใจอีกกี่ครั้งกี่ครั้งจะฟังเสียงเพลงความหมายมากมายฝากไว้ เอาเปิดเพลงไหนเปิดเมื่อไรก็ยังสวยงาม หนึ่งสองสาม ข้างซ้ายขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ข้างขวายอมแพ้หรือเปล่า เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อนติดเกาะร้างมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมเธอว่าเราจูบมันคือสิ่งที่แสนดีทางที่นี้เธอไม่มีไฟหากเธอลายกลัวจะกลายเป็นวันไหนแสงเย้ ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุหรือเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟัง ความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงสั่งยิ่งสั่งยิ่งตอกย้ำดวงใจจะทุกข์จะขมหรือจะสมใจอีกกี่ครั้งกี่ครั้งจะฟังเสียง มากมายมากมายฝากไว้ เปิดเพลงไหน เปิดเมื่อไร ก็ยัง สวยงาม ขอบคุณมาก เพลงต่อไป นับหนึ่งนับสองนับสามกระโดดให้สูงสูงได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ เตรียมตัว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น หนึ่งสองสามกระโดดเลย เอาเกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบดูเกลียดคนรวยนักชอบดูถูกฉันแต่เมื่อคืนเพิ่งฟัง เกลียดใครที่ได้เจอมันทุกวันเกลียดคนผิดนักแต่ฉันก็เดินเกลียดฉันตอนฉันปวดหัวตอนเช้าตกเย็นกินเหล้าไม่ได้หยุดเลยชีวิตคนสับสนวุ่นวายเย้เพราะว่าใจมันคล้ายมีบางอย่างอ้าวอ้าวถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้ว่าสุดท้ายที่รออยู่คืออะไรโอ้โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ก็เหงาก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอใครสักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ ขอดูมือหน่อย เกลียดการพนันแต่ก็เคยเป็นเจ้ามือรับการมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดจากความอ้วนใครๆก็รู้แต่ยังสั่ง เกลียดการมองคนที่หน้าตาแต่พอเจอดาราขอลายเซ็นเกลียดคนยั่วเยอะอึดอัดทุกครั้งแต่ถ้าอยู่โคราชฉันก็ต้องเต้น ชีวิตคนสัก เพราะว่าใจมันคล้ายมีบางอย่าง ถึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใครๆเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไรโอ้โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ก็เหงาก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอให้สักคน